สวัสดีค่ะนุกนะคะ วันนี้นะคะนุกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะโชว์รูมรถมือสองคัดเกรด เอ ที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรี วันนี้นะคะนุกมีรถสวยๆเข้ามาใหม่มารีวิวอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มารีวิวกันที่โกดังเก็บรถเข้าใหม่นะคะ วันนี้บอกเลยนะคะว่ารถที่มาทำรีวิวเพิ่งมาจอดเลยสำหรับคันนี้นะคะ บอกก่อนนะคะว่าลูกค้าถามมาเยอะนะคะ วันนี้เข้ามาแล้วหนึ่งคัน ใครที่สนใจรีบเข้ามาดูรถนะคะ รถเข้ามาไวไปไว วันนี้นะคะ Toyota Cab เกียร์ออโต้เข้ามาแล้วนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E Plus โฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ เกียร์ออโต้ คันนี้เพิ่งเข้ามาจอดสดๆร้อนๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดปรับสภาพรถใดๆทั้งสิ้น รถเพิ่งมานะคะ ไมล์น้อย ไมล์วิ่ง หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ รถสวยมือเดียวเช็คประวัติศูนย์ได้ บอกเลยว่าใครได้รถคันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆ สภาพรถใหม่จริงๆนะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรถกันนะคะว่าคันนี้จะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ คันนี้ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้พร้อมพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เป็นโฉมหน้าล็อกโคแล้ว สภาพสวยบอกเลยนะคะว่าสีนี้นะคะ ดูแลง่ายรักษาง่าย ใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่า อ่า ขนาดรถยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังสวยเลย แม็กอลลอยแท้โรงงานขอบ สิบเจ็ด นะคะ วันนี้รีบมาทำรีวิวกันให้ดูก่อน เพราะว่าลูกค้าถามมาเยอะมากสำหรับสเปคตัวนี้นะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาพร้อมเรียบร้อย นี่ สภาพสวยจริงนะคะ แล้วก็ กระจกนะคะ กระจกเดิมทุกบาน เดี๋ยวเปิดมาดูในส่วนของด้านในรถ นี่ สภาพด้านในรถคันนี้เป็นโทนสีดำนะคะ โทนสีดำ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูเลย ไมล์น้อยจริงนะคะ ไมล์น้อยจริงๆ ไมล์วิ่ง หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้เช็คประวัติศูนย์ได้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รับสายโทรศัพท์เข้าออกสั่งการด้วยเสียงได้ ได้เกียร์ออโต้ไปเลยนะคะ ขับสบายแน่นอนสำหรับในเมืองรถติดๆนะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนแท้โรงงานมาให้พร้อมนะคะ ออปชั่นลูกค้าอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวนุกขอรีวิวรายละเอียดตัวรถดีกว่าเนาะว่า สภาพที่ได้มาเป็นประมาณไหนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า อย่างที่เห็นนะคะ สภาพเบาะ อันนี้เบาะผ้านะคะเบาะแท้โรงงาน เบาะเดิมแท้โรงงานเลยนะคะเบาะไม่มีแตกไม่มีขาด สภาพน่าใช้จริงๆขนาดยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับนะคะยังไม่ได้ปรับสภาพรถเลย นี่รถไม่มีช้ำนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับ เป็น Open Cab นะคะแคปเปิดได้ ใครที่สนใจนะคะสามารถมาดูรถจริงทดลองขับได้นะคะมาดูรถจริงก่อนปรับสภาพได้นะคะ ข้อดีเลยของรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะลูกค้าจะได้เห็นรถจริงก่อนปรับสภาพนะคะ ถ้าปรับสภาพแล้วรถก็จะใหม่อยู่แล้วนะคะวันนี้มาทำรีวิวให้ดู นี่สภาพรถบอกเลยว่าน่าใช้จริงๆไม่มีโดนชนมานะคะ เข้ามาแบบนี้เลยไม่มีโดนชนนะคะแล้วก็ดู ในส่วนของด้านหลังก็จะมี กล้องถอยมาให้พร้อม สีเทานะคะขนาดยังไม่ล้างยังสวยเลยเดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์กันนะคะว่า จะสวยขนาดไหนตามมาเลยค่ะ พามาดูเลยนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันนะคะเครื่องยนต์โอ้โหเปิดมาอันนี้คือสภาพรถเข้าใหม่จริงๆนะคะเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างใดๆทั้งสิ้น แต่เปิดมานะคะ สวยจริงนะคะหัวน็อตทุกตัวไม่มีขยับคานหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอนะคะ ฝากระโปรงหัวน็อตไม่มีขยับเลยนี่ สวยนะคะสวย มีระบบ เอ บี เอส มาให้พร้อม เครื่องเดิมไม่มีการโดนเปลี่ยนแน่นอน บาร์โค้ดโรงงานอยู่ครบหมด นี่นะคะดูตามหัวน็อตไม่มีโดนไขเลย เพจรถอยู่ครบสติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบนะคะ รอย mark สี mark คิว ซี จากโรงงานดูตามเครื่อง นี่ อยู่ครบหมดฝากระโปรงไม่มีขยับ ดูนะคะหัวน็อตไม่มีขยับเลย ปรับสภาพอีกนิดหน่อยนะคะคือตั้งขายได้เลยสำหรับคันนี้ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ วันนี้ถ่ายให้ดูสดๆเลยนะคะถ้าลูกค้ามาเห็นตอนที่รถปรับสภาพแล้วมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะก็จะใหม่กว่านี้เยอะเลยวันนี้มาทำรีวิวให้ดูสภาพยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับอะไรทั้งสิ้นนะคะรถของเราคัดเกรดจริงๆนะคะเป็นรถคัดเกรด A ได้รถไปไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับใครที่อยากจะมาดูรถนะคะมาทดลองขับเข้ามาได้เลยนะคะที่ บริษัทเพชรยนต์นะคะซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะคะเข้ามาดูรถจริงมาทดลองขับได้ รถทุกคันมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายเลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอนโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะใครที่สนใจติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ สนใจยังไงติดต่อมาได้เลยนะคะอยากดูรายละเอียดรถ อ๋อหรืออยาก ให้ส่งรูปรถเพิ่มเติมยังไงก็ทักมาได้เลยนะคะยังไงก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะรถมาไวไปไวแน่นอนสำหรับสเปคนี้นะคะ ยังไงก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวมีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะวันนี้ฝากรถคันนี้นะคะไว้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ